อีกปัญหาหนึ่งที่รายการของเราติดตามมาอย่างต่อเนื่องก็คือกรณีของการสอบวินัยร้ายแรงตามมติของให้นายแพทย์สุภัทร ฮาสุวรรณกิจผู้อำนวยการโรงพยาบาลสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาออกจากราชการค่ะก็เลยกลายเป็นกระแสเซฟ หมอสุภัทรค่ะโดยเห็นว่าไม่ได้มีการกระทำความผิดหรือว่าทุจริตหรือผิดระเบียบวินัยใดๆซึ่งหลายคนค่ะคุณผู้ชมพุ่งเป้าไปที่ต้นสังกัดนั่นก็คือกระทรวงสาธารณสุขนะคะปรากฏว่าเช้าวันนี้ค่ะปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็ได้เดินทางไปปฏิบัติภารกิจในต่างจังหวัดด้วยนะคะส่วนนายแพทย์สุรโชคต่างวิวัฒน์ซึ่งเป็นเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาในฐานะของประธานกรรมการสอบวินัยยังคงเก็บตัวเงียบไม่มีกำหนดการในการพบสื่อค่ะ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเองก็ยังไม่มีกำหนดการประชุมหรือการปฏิบัติงานใดๆและยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติมเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมมีที่ได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ครั้งล่าสุดค่ะเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วสั้นๆว่ายังไม่ได้รับรายงานใดๆจากคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงหมอสุภัทรโดยให้เหตุผลนะคะว่าเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะซึ่งหมอสุภัทรก็อาจจะไม่ตั้งใจแต่ถ้าผิดระเบียบเข้าข้อกฎหมายหรือไม่ก็ขอให้สื่อมวลชนนั้นช่วยกันตรวจสอบดูนะคะ คุณสมศักดิ์ก็บอกว่าตนพูดไปไม่ใช่ศาลไม่ใช่องค์กรตรวจสอบและถ้าพูดไม่ครบเดี๋ยวก็จะเอาโซเชียลมาล้อเลียนกันอีกโดยขอให้รอผลของการประชุมอกพของสาธารณสุขนะคะที่คุณ สมศักดิ์เนี่ยนั่งเป็นประธานอยู่ด้วยให้เรียบร้อยนะคะในเดือนกันยายนนี้ค่ะผู้สื่อข่าวก็ถามต่อนะคะคุณผู้ชมว่าในกรณีที่มีภาคประชาชน ยื่นร้องเรียนเพื่อขอให้มีการตรวจสอบการจัดซื้อวัคซีนซีโนแวคเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในยุคของนายอนุทินชาญวีรกูลนั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายสมศักดิ์ก็บอกว่าถ้าหากมีผู้เข้ามาร้องเรียนก็รับเรื่องค่ะและจะทำตามขั้นตอนและตรวจสอบกันไปตามระบบ ส่วนทางด้านของนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์นะคะปลัดกระทรวงสาธารณสุขที่ถูกตั้งข้อสังเกตว่าเป็นคู่กรณีกับนายสุภัทรซึ่งถูกกลั่นแกล้งจากผู้บังคับบัญชานั้นปัจจุบันก็ยังไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มีการปฏิเสธการให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้มาโดยตลอดนะคะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะก็เป็น ประธานการเปิดประชุมวิชาการโรงพยาบาลชุมชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะโดยช่วงหนึ่งค่ะคุณหมอโอภาสก็ระบุว่าบุคลากรทุกระดับต้องร่วมมือกันทำงานอย่างเป็นระบบ และเป็นเครือข่ายเดียวกันค่ะเพื่อพัฒนาระบบบริการให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลง ทันต่อความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและตอบสนองต่อความต้องการของพี่น้องประชาชน ทั้งนี้นะคะคุณหมอโอภาสปลัดกระทรวงสาธารณสุขและคุณหมอสุรโชคเลขาธิการอย.ที่เป็นประธานกรรมการตรวจสอบวินัยคุณหมอสุภัทรก็จะเกษียณอายุราชการพร้อมๆกันในช่วงสิ้นเดือนกันยายนนี้แล้วค่ะ คุณผู้ชมคะมาจนถึงวันนี้นะคะปมของคุณหมอสุภัทรจากกรณีการจัดซื้อ เอ ที เค ก็ยังถูกสังคมจับตาค่ะขบวนการทีมแพทย์ชนบทที่นำโดยคุณหมอสุวัฒน์นะคะก็ยืนยันเลยค่ะว่าจะรับผิดชอบร่วมกันถ้าหากเกิดกรณีคุณหมอสุภัทรต้องออกจากราชการนะคะ ล่าสุดค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลซึ่งเป็นนักกฎหมายด้วยนะคะก็ออกมาจี้ให้กระทรวงสาธารณสุขนั้นได้เปิดโอกาสให้คุณหมอสุภัทรออกมาชี้แจงด้วยวาจาและฝากไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไม่ให้เชื่อเฉพาะข้อมูลที่สรุปมาจากคณะกรรมการสอบสวนเพียงอย่างเดียวค่ะ
ด้วยสปสช
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลค่ะอาจารย์ประจำภาควิชากฎหมายมหาชน
ครั้งสองสามเนี่ยไปด้วยกระทรวงการคลังระดมกำลังไปตรวจ ที่ใช้คำว่าบุกกรุงอ่ะตอนไปเนี่ย
คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
มันก็เหมือน ฉุกเฉินอ่ะไปก่อน
ได้ย้ำเอาไว้อย่างชัดเจนในวงเสวนาช่วงวันหยุดที่ผ่านมานะคะรวมถึงโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กของอาจารย์เองด้วย
นะครับที่ที่ได้รางวัล องค์กรโปร่งใสที่สตง ฝักบัวของเขาเก้าอี้เขาแล้ว
โดยยืนยันไปถึงกรณีของการสั่งซื้อชุดตรวจเอทีเค
ผมถึงบอกว่าถ้าจะป้องกันไม่ให้เกิดอีกนะครับ
ว่ามันไม่มีอะไรผิดระเบียบ
ก็ต้อง ไม่ให้ทำให้เกิดการ
พร้อมกับตั้งข้อสังเกตนะคะว่าการตั้งข้อกล่าวหาแบบนี้เพื่อเอาเรื่องเพื่อเอาผิดหรือไม่และการสอบวินัยแบบลับแบบไม่เปิดเผย
เอ่อเล่นงานคุณหมอสุภัทร
เป็นไปตามหลักการนะคะจริงๆแล้วการกระบวนการลับแบบนี้ค่ะจะเป็นไปเพื่อการคุ้มครองผู้ถูกร้องที่อาจจะยังไม่ผิดแต่ฝ่ายผู้ถูกร้องนะคะก็คือคุณหมอสุภัทรเนี่ยขอให้เปิดเผยจึงตั้งข้อสังเกตว่าการสอบสวนแบบลับนั้นเป็นไปเพื่อคุ้มครองใครกันแน่นะคะอาจารย์ปริญญาก็เลยวิเคราะห์สามข้อกล่าวหาหลักนะคะซึ่งมองว่าไม่ได้เข้าข่ายการทุจริตเลยค่ะ
ครั้งแรกไปด้วยสปสช ครั้งสองสามเนี่ยไปด้วยกระทรวงการคลังระดมกำลังไปตรวจ
ประกอบไปด้วยประเด็นแรกค่ะเรื่องของปมชุดตรวจเอที
ที่ใช้คำว่าบุกกรุงอ่ะ ตอนไปเนี่ย
เค สี่หมื่นสองพันกว่าชุดรวมแล้วเป็นเงินมากกว่าเก้าล้านบาทเป็นการจัดซื้อห้าครั้งด้วยกันซึ่งจัดซื้อตามอำนาจห้าครั้งครั้งละไม่เกินสองล้านบาทนะคะแต่ก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นการแบ่งซื้อแต่โดยหลักการแล้วค่ะการตั้งข้อกล่าวหาต้องปรากฏว่าการแบ่งจัดซื้อนั้นเกิดปัญหาอย่างไรนะคะต้องปรากฏให้ได้นะคะอันนี้ก็เป็นคำถามแรกว่าถูกต้องหรือไม่นะคะประเด็นที่สองค่ะไม่มีการตั้งราคาประกาศเชิญชวนโดยนายสุนายแพทย์สุภัทรเนี่ยได้ยืมชุดตรวจมาใช้ก่อนหรือจัดซื้อก่อนแล้วจ่ายเงินทีหลังซึ่งถ้าไปดูจากหนังสือของอธิบดีกรมบัญชีกลางหรือว่าวหนึ่งหนึ่งห้าก็มีการให้ยกเว้นสามารถทำตามหลังได้และได้ดำเนินตามขั้นตอนตามนั้นก็คือซื้อมาก่อนแล้วค่อยทำหนังสือในการจัดซื้อจัดจ้างตามมาซึ่งก็ไม่มีอะไรผิดเช่นกันนะคะส่วนประเด็นที่สามค่ะคุณผู้ชม
มันก็เหมือน
ข้อกล่าวหาเรื่องของบุคลากรโรงพยาบาลจะนะ ไปที่กรุงเทพมหานครสามครั้งครั้งแรกไปด้วยหนังสือเวียนของสปสช.และอีกสองครั้งเป็นของกระทรวงการคลังนะคะรวมถึงการจัดซื้อ เอ ที เค ในลักษณะของการสมทบด้วยซึ่งบุคลากรของโรงพยาบาลจะนะก็ถูกกล่าวหานะคะว่ามีบุคลากร เจ็ดถึงสิบ คนมาบุกกรุงเป็นจำนวนสามครั้งด้วยกัน ตรวจได้อย่างมากเนี่ยก็วันละ สองพัน คนค่ะก็คือจะต้องใช้ชุดตรวจประมาณ สองหมื่น ชุดค่ะแต่มีการสั่งซื้อชุดตรวจไปมากกว่า สี่หมื่นสองพัน ชุดอย่างที่ได้รายงานไปเป็นข้อกล่าวหาว่าทำไมถึงสั่งซื้อชุดตรวจเกินนั่นเองซึ่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ปริญญาก็มองว่าเป็นประเด็นใหญ่ที่เข้าข่ายว่าจะหาเรื่องมากที่สุดนะคะซึ่งถ้าหากมองในภาพรวมก็มีเพียงปมเดียวในเวลานี้ที่ในกฎหมายสามารถตีความได้ก็คือการที่นายแพทย์สุภัทรไม่ได้ทำรายการไปถึงผู้บังคับบัญชาสูงสุดว่าก็คือสสจ และผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะก็จะถือว่าเป็นปัญหาตามมาตรา เจ็ดสิบเก้า วรรคสองหรือไม่ซึ่งการตีความนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะผิดนะคะแต่ต้องเอื้อให้คนทำงานในภาวะวิกฤตทำงานได้จึงมองว่าจากเอกสารทั้งหมดที่มีที่คุณหมอสุภัทรชี้แจงไปก่อนหน้านี้ไม่เข้าข่ายการทุจริตค่ะเป็นไปได้ตามข้อยกเว้นจากหนังสือวหนึ่งหนึ่งห้าจากอธิบดีกรมบัญชีกลาง ส่วนที่ตีความ ก็อาจจะไม่มีโทษถึงขั้นต้องให้ออกนะคะหรือว่าผิดวินัยร้ายแรงในทางราชการนั่นเองลองฟังการวิเคราะห์เรื่องนี้จากอาจารย์ปริญญาค่ะ
เรื่องทุจริตเนี่ยไม่ใช่แน่
ครับ
นะครับเพราะว่า สี่หมื่นสองพัน เนี่ยเข้ามาให้หมอชนบททั้งประเทศช่วยกันตรวจ ไม่ใช่คนเจ็ดคนแปดคนของโรงพยาบาลชนะตรวจพูดตรงๆนะครับเหมือนจ้องจะหาเรื่อง เออคุณหมอสุภัทรเนี่ยเขาบอกว่าขอชี้แจงด้วยเอกสารซึ่งโอเค แต่ถ้าอ่านแล้ว ยังเห็นว่าไม่จบก็ต้องเชิญเข้าไปด้วยวาจาตรงนี้ไม่มีฮะ แล้วแถมยังปิดเป็นเอกสารลับ ลับทำไมครับ บอกทีว่าทำไมต้องลับ ถ้าเจ้าตัวคือหมอสุภัทรเขาต้องการให้เปิดเผย ลับคือปกป้องใคร มันกลายเป็นปกป้องกรรมการนะครับท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขครับเปิดเผยซะรายงานชิ้นนี้ ก่อนดำเนินการต่อต้องให้หมอสุภัทรเขาได้แก้ด้วยวาจา ไล่คนมานั่งฟังด้วยเห็นกันไปเลยว่าตกลงเนี่ยกรรมการเนี่ยเที่ยงธรรมหรือเปล่าหรือมีการเจตนากลั่นแกล้งถ้าเกิดรัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับรับ เอารายงานนั้นดุ้นไปแล้วก็ให้ออกตามความเห็นกรรมการนี่ผมว่ามันร้ายแรงมากนะครับ
ครับ
นี่มันร้ายแรงมากๆ
คุณผู้ชมคะและหลังจากที่อาจารย์ปริญญาได้แสดงความคิดเห็นคุณหมอสุภัทรก็ออกมาโพสต์ตั้งคำถามนะคะว่าการให้ออกจากราชการโดยไม่ให้ชี้แจงด้วยวาจาเนี่ยสามารถทำได้หรือไม่เพราะการต่อสู้เรื่องของข้อระเบียบเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งนะคะแต่ว่าการสอบสวนในทางวินัยทางกระทรวงก็ยังไม่เคยเรียกคุณหมอไปชี้แจงด้วยวาจาเลยซึ่งในช่วงแรกคุณหมอก็เข้าใจว่าเป็นเพียงแค่การตักเตือนหรือภาคทัณฑ์จึงไม่เชิญไปชี้แจงการตัดสินให้ออกจากราชการทำให้คุณหมอเนี่ยรู้สึกได้ถึงความไม่เป็นธรรมนั่นเองนะคะ ทางด้านของนายแพทย์สุวัฒน์วิริยพงศ์สุกิจซึ่งเป็นผอ.โรงพยาบาลสมเด็จนาทวีเป็นหนึ่งในทีมแพทย์ผู้ร่วมปฏิบัติการแพทย์ชนบทบุกกรุงในครั้งนั้นนะคะก็เรียกร้องให้นายแพทย์สุรโชคต่างวิวัฒน์เลขาธิการอย.
และประธานกรรมการในการสอบสวนวินัยร้ายแรงคุณหมอสุภัทรให้โอกาสคุณหมอได้เข้าไปชี้แจงค่ะพร้อมกับย้ำว่ามีคนในแวดวงสาธารณสุขหลายคนเลยนะคะที่บอกว่าถ้าหมอสุภัทรผิดพวกเขาก็ต้องผิดด้วยแต่ส่วนตัวก็ยืนยันว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยถูกต้องตามระเบียบกติกาทุกประการไม่งั้นเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็คงต้องเอาหมอออกอีกสักครึ่งประเทศค่ะคุณผู้ชมจึงอยากให้สังคมนั้นลุกขึ้นมาสู้กันเรื่องนี้นะคะไม่งั้นเนี่ยอาจจะอยู่ยากมากขึ้นคนรุ่นหลังเนี่ยก็อาจจะได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้มากขึ้นนะคะลองฟังเรื่องนี้จากนายแพทย์สุวัฒน์นะคะที่ออกมาย้ำว่าจะรับผิดชอบร่วมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
โดยพลการไม่ใช่เป็นเรื่องตัวบุคคลเราไม่ได้ save คุณหมอสุภัทรด้วยความเป็นคุณหมอสุภัทรแต่เรา save กลไกเรา save ระบบเรา save สังคมไทย
แต่ถ้าตรวจวันนี้ลบ อย่างน้อยต้องกักตัว
ผมคนหนึ่งล่ะที่เป็นทีมที่มาทำงานร่วมหมอสุภัทรทั้งสามครั้งที่บุกกรุงนี่คือสิ่งที่ผมภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตรับราชการของผม ผลลัพธ์การที่ทำแบบนี้คือออกจากราชการ มันเป็นอย่างนั้นหรือ โหมันโหดร้ายมากมันแค้นฝังหุ่นกันมากอะพูดภาษาอย่างนี้ก็ได้คุณหมอสุภัทรผิดเนี่ยครึ่งค่อนประเทศผิดแสดงว่า กระทรวงสาธารณสุขจะต้องเอาคนออกจากราชการอีกครึ่งหนึ่งจริงหรือไม่ ผม ทำรูปแบบวิธีการไม่ต่างจากหมอสุภัทรเลย หลายๆโรงพยาบาลในประเทศไทยในสถานการณ์โควิดก็ทำแบบนี้ครับ และอย่างนี้หมอสุภัทรผิดเหรอมันเป็นเรื่อง ต้องการ กลั่นแกล้งเรื่องตัวบุคคล เป็นหลักถ้าคุณหมอสุภัทร worst case scenario เกิดอะไรขึ้นเนี่ย พวกเราที่อยู่ในกระบวนการ เราจะต้องรับผิดชอบร่วมกัน เพราะฉะนั้นพวกผม ที่มีส่วนเกี่ยวข้องคุณหมอยงยศ ทีมงานต่างๆเราจะรับผิดชอบร่วมกัน
นั่นก็คือคำยืนยันนะคะว่าทีมแพทย์ชนบทจะรับผิดชอบร่วมกันหากเกิดกรณีคุณหมอสุภัทรถูกให้ออกจากราชการจริงๆซึ่งเป็นประเด็นที่คงต้องติดตามกันต่อนะคะเพราะจนถึงเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนนักวิชาการด้านกฎหมายต่างๆก็มองว่าการเปิดเผยกระบวนการสอบสวนนั้นเป็นส่วนสำคัญที่สังคมต้องการจริงๆ